ครับวันนี้ก็เป็นวันที่30นะครับ วันนี้ก็มี คนมานะครับ มาตลาดมาซื้อข้าวซื้อของแล้วก็ ส่วนมากก็จะเป็นพวกคุณผู้ชายนะครับ ที่แวะเข้ามาดูสนามพระ ส่วนคุณผู้หญิงก็จะพากันไปเดินตลาดนะครับ เพราะที่นี่มันเป็นตลาดใหญ่นะครับ มี ข้าวของขายทุกอย่างนะครับ รวมทั้งตรงนี้นะตรงแหล่งตรงเนี้ย นะครับก็จะเป็นจุดที่เป็นที่ตั้งของสนามพระนะครับ เซียนน้อยเซียนใหญ่นะครับก็มารวมชุมนุมกันที่นี่นะครับ เอา ชอบไหนก็หยิบเลยนะครับ
เท่าไหร่นะลุงนี้
อันนั้น 2,000 ครับ 2,000 อันนี้เป็น ของ นี่ไงพระทาพระนี้แตก
ราคารุ่นสอง
รุ่นสองนะครับ เปิดอยู่ 2,000 ซื้อได้เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยว
พิเศษไปเลยฉลองปีใหม่
เดี๋ยวค่อยว่ากันลุง
ครับ
เดี๋ยวเพิ่ม
ครับครับครับเอาดูอื่นได้นะครับ
ครับผม
ครับผมรุ่นหนึ่งผมก็มีนะเปิดไว้ 15,000ครับอยู่อีกตู้หนึ่ง แต่รุ่นสองนี่ก็ใช้ได้แล้วนี่
ครับผม
ครับ ลุงเอาผ้ามาปล่อยเลยครับตรงนี้เท่าไหร่นะ
แล้วแต่จะให้ครับผม
โอ้แล้วแต่จะให้ไม่ได้ลุงต้องบอกราคามา แต่อันนี้มันของแท้นะลุงออกที่เป็น หลวงพ่อเงินใช่ไหมลุง
ครับผมเอาวัดห้วยเขน
ห้วยเขนนะ
วัดพุทธาหลวงพ่อเงิน
อันนี้ลุงเปิดเท่าไหร่อะผม สนใจอะผมอยากได้อยู่ ไม่อย่าแพงเดี๋ยวผมจะได้วางไว้ที่เนี่ย นะ
เอา500พอ
500โอเคครับโอเคโอเคครับ งั้นเดี๋ยว ผมเอานะ เดี๋ยวผมวางเนี่ยเดี๋ยวให้วันนี้ค่อนข้างจะมีคนมากันเยอะ เมื่อกี้ก็มีมาถามหลวงพ่อเงินแต่บังเอิญว่าลุงไม่ได้เอามา ลุงเอามาน้อยนะครับ500ครับโอเคโอเค
ที่แผงมีขายนะ300เท่านั้น
ปีหน้านี่ปีกระต่ายเอาเสือไปกินกระต่ายไง
ไม่มันเกี่ยวว่าเรามีของหรือเปล่าด้วยแหละใช่ป่ะนะการที่เราจะขายได้มากได้น้อยอะไรเงี้ย
ของมันตรงกับที่ ไม่ได้มาเมื่อวานมาป่าไม่ได้มาดู
เฮ้ยเมื่อวานถึงก็มาไหมเหรอ
มาป่าเห็นช่องอยู่โน่น
อ๋อป่าไม่มาดู
วันนี้ขายก็จะหมดอยู่
ซึ่งหงอคงนั่งอยู่เนี่ยท้ายรถเนี่ย <laughs> นี่แหละองค์นี้แหละพระยูไลในเรื่องพระถังซัมจั๋งแหละ
นั่นแหละ
นี่แหละ เอาไปเลยพี่1,000 จัดเลย เนี่ยเห็นไหม
ตอนนี้มีตังค์อยู่40 บาท
โอ้40 บาท <laughs> 40 บาทไม่ต้องมาคุย เลิกคุยเลย
เฮ้ย
แหมเปิด1,000บาวี40โอ้โหลูกพี่ อ๋อ700เป็นพวกอะไรอ่ะ
มันก็30-40 ปีอะ
เหรอเป็นแบบหลวงพ่อกลวยป่ะ
ไม่ใช่มันเป็นแบบ
ไม่ใช่นะ
พระจีนอะไรเงี้ย
อ๋อพระจีน700ผู้ใหญ่เอาเลย
ขี้เกียจ
โอ้อันนี้เป็นพระของลูกค้านะครับเป็นสมเด็จวัดระฆัง สวยสุดๆขนาดในแผงผมยังไม่มีเลยเนี่ยเอาขอบคุณมากครับพี่ Happy New Year นะครับ วันนี้นะครับ ส่งท้ายอ๋อยังไม่ส่งท้ายนะครับ วันนี้ก็เฒ่าบรรเทิงก็ออกมา ตั้งแผงครับมาตั้งแผง โอ้โหปรากฏว่าวันนี้ผู้คนหลากหลายนะครับ เนี่ยตั้งมาตั้งแผงได้2 ชั่วโมงกว่าๆ ตอนนี้จัดไปแล้ว 2,500 นะครับโอ้โห อะไรมันจะดีขนาดนั้น นะครับ สำหรับวันนี้นี่เอาชุดเล็กลงนะครับ ถ้าเป็นชุดใหญ่แล้วก็ ท่านผู้ชม นะครับ ท่านที่ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาแวะหาผมนะครับสมุทรสงคราม